สวัสดีค่ะ ไหมสูงค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มางากับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะเมื่อนี้เนาะน้องหลังจากเขาที่ไหนอ่ะหลังจากตีน้อง Buakaew ก็ไล่ไปป้ายวิวน้องๆเฮากัดตุ้ยวิวบรรยากาศตีหอหลงมาเรียบร้อยเย้าหอหลงจำแรงเจงตุงมาเรียบร้อยเย้าน้อง Buakaew ตีป้าน้องตีเมื่อจอมหลานน้อง Buakaew เนาะไปตีไหนที่กะให้สร้างตีไหนแทงติดตามเมื่อตัวจอมกันค่ะน้องคือจื่อน้องแสงทิพย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแก้วก็พาทุกคนไปชมวิวบรรยากาศที่หอหลวงเชียงตุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหอหลวงจำแรงเชียงตุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะพาน้องแสงทิพย์หลานน้องแก้วนั้นไปที่ไหนกันต่อเราจะลุยไปที่ไหนกันต่อและจะไปนำเสนออะไรจะไปอะไรยังไงที่ไหนกันบ้างรอติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ ไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้มันเหลือก็ละนอเลยเป็นเอาออกแล้ว
ไปเอาได้กะ
ถ่ายไปเรื่อยๆใช่อันเป็นหนังตัวยังหนังพันคนตัวกันกันเดี๋ยวเราจะแก่กันยื้อเนาะ
ยังหนักตัวฟ้า
เราดีกว่าหมายใช่ก็เลยเป็นเอาบอกหลอบอันนี้ก็เป็นจอดเจงว่าอะไร
ตรงกลางเต็มหัวหมดเลย
เออ ที่เอาไปเปลี่ยนสิ่งได้แหละว่าดีเนี่ย
ไปที่ไหนย่างเราก็เปลี่ยนอะไรกัน
นี่เหมือนเส้นตัวหัวเนาะ
ฮะ
อันนี้เหมือนเส้นตัวหัวเนี่ย
คือ
เขาเอาฝัก
อยู่
สองไว้สังเกตมันก็ขึ้นต้องมีกันหน่อยเนาะ
ถ่ายไว้ที่เนาะ
ขึ้นนี่เหมือนยาวๆเนาะสังเกตเขาว่า
ก็ตั้งนาน
คือตั้งนานเยอะ
อ๋อ เปิ่นก็มาหลายเนาะ ที่นี่เนาะ ไหนคะ
และแล้วน้อง Buakaew ก็พาน้องเข้ามาที่แห่งนี้ค่ะ นั่นก็คือ ร้านหม่ามิ้นไหนที่เชียงตุงที่อยู่ริมหนองตุงนะคะ หนาวไม่พอต้องเพิ่มความหนาว มาพาน้องเข้ามาทานไอศครีมค่ะ ทานไอศครีมนะคะ ที่ฝั่งที่ริมหนองตุง เรามาดูกันว่า ภาษาพม่าของน้องเขาจะอยู่ระดับไหน ไปค่ะ ไปข้างใน เราอยู่กับน้องแสงทิพย์ค่ะ ทุกคน กล้องนี้มันก็เนาะ <coughs> น่าสนค่ะ เดี๋ยวน้องแก้วถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนได้ชมดีกว่าว่าหน้าร้านคือแบบไหนยังไงนะคะ อันนี้คือหน้าร้านนะคะมันมิ้นไหนซาเต้าใสนะคะ ก็คือ มันมิ้นไหนคือชื่อของร้านซาเต้าใสคือร้านอาหารนั่นเองนะคะ ก็ที่อยู่ริมหนองตุงค่ะ ที่โซนนี้นะคะ ถ้าใครมาก็มาได้ แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็น ถ้าทุกคนติดตามพี่อันแน่ก็จะเห็นว่าน้องแก้วเคยพาพี่อันแน่มาไลฟ์สดในร้านนี้ด้วยนะคะ นี่เลย เขามี <coughs> โซนให้ถ่ายรูปด้วย แล้วก็มีนี่เลย ว้าว เยอะเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบสะสมนะคะ อันนี้คือในร้านค่ะ อันนี้คือเมนูที่น้องเขาจะเลือก ขอถ่ายอีกหน่อยเนาะ มีอะไรบ้างคะ มีน้ำปั่นอีสังอันตีใส่นมพองหัวเบ
น้ำปั่นใส่นมน่าจะมี แอปเปิลแห สังก็แตงหอมแหเอาแตงหอมบ่ต้องใส่นมเนาะ
อ๋อ
อันเนี้ยสั่งเอาแตงน้ำแห
อ๋อ เออหมักทุบปัดไม่มีวะ
เอาเท่ากัน
ใส่เกลือหวานก็อะไรอ่ะเอามาทุบปัดแก้วหนึ่ง คือน้อง Buakaew ไม่ทานนม
สองแก้ว
ก็เลย น้องตี้เอาซัง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นพนักงานเป็นภาษาพม่าอ๋อที่ไหนได้เป็นภาษาไทยอยู่เหมือนกันนะคะ
คนกลาง
อ๋อ มาหนังตังไหนหนังตังเหนือหนังตังไหน ไปดูวิวทางกลางตังเหนือกันนะไป ขึ้นไปเลยค่ะ พาน้องเข้ามาอีกแล้วนะคะ พามาร่วมงานแล้วนี่ค่ะทุกคน วิวเหมือนอยู่หาดทรายเลยนะคะเนี่ย ตุ๊กตาที่อยู่หาดทราย โอ้บ้านหลังเล็กเอาสักหลังไหมแสงทิพย์เอาสักหลังไหมคะ อ๋อ นี่เลยค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเอ้ยอันนี้เฮดตินีกำเดียวอะเนาะปีเฮดตินีกำเดียวอะ อ๋อเฮดตินีกำเดียวอะไอ้กะ อันหมักนำปั่นนะสังจี้เฮดตินีกำเดียวอะไอ้กะอ๋อเออ นี่เลยนะคะนี่ก็คือคล้ายๆเหมือนในครัวเลยนะคะ ไปข้างบน ไปข้างบนค่ะ มีดอกไม้ด้วย สายถ่ายรูปอย่างเราต้องไม่พลาดอีก <laughs> มีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้ด้วยนะคะ ฮัลโหลโอ้ย <coughs> สวยเลยสวยเลยสำหรับสาวๆแบบถ่ายรูปเอ้ย แสงทิพย์ วันนี้จะเอากี่รูปคะเดี๋ยวพี่จะได้ ดอกไม้กำลังสวยเลยนะคะเนี่ยดูสิ เปิดห้องหรออีซังก็เนี่ย ไม่รู้จักชื่อจบ <laughs> ไม่รู้จักชื่อนะคะแต่ดอกไม้สวยค่ะอยู่ริมหนองตุงเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกับ ดอกไม้นี่ก่อนนะคะเพราะมันสวยมาก ลองมาเทียบดูซิว่าดอกไม้กับคนอันไหนจะสวยกว่ากัน <laughs> ประชันความสวยแล้วหนึ่งนี่ค่ะ <laughs> นี่อันนี้จะเป็นสีขาวเนาะ ตรงนั้นจะเป็นสีชมพูแบบเข้มๆนะคะ นี่ และริมหนองกุง <laughs> ริมหนองตุงนะคะ ข้างหน้าก็ที่เชียงตุงเราจะเรียกว่ากากอกอันนี้ก็คือกากอกเหมือนกันเขาเอาออกจากหนองมาไว้ที่ตรงนี้แล้วก็น่าจะขนไปทิ้งนะคะ นี่ค่ะขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ดูจากวิวตรงนี้อันนี้จะเป็นพระธาตุจอมคำที่ตอนนี้กำลังน่าจะปรับปรุงอยู่นะคะ นี่เลยสวยงามมาก เธอ เขาแย่งซีนเธอแล้วนะ
อะไร
<laughs> ผีเสื้อแย่งซีนแล้วนะแต่บอกได้คำเดียวว่าสวยจริงๆค่ะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ถ่ายยังไงก็สวยอะคือแบบถ่ายแล้วอยากถ่ายอีกอะเพราะมันสวยแล้ววิวมันสวยมากเห็นวิวแบบนี้แล้วโอ้ยต้องมาค่ะต้องมานะคะรูปหน้าปก Facebook มันต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ มันต้องเปลี่ยนแล้วนะคะเพราะมันสวยจริงๆดอกไม้สวยวิวบรรยากาศดีโอเควันนี้มาแล้วก็แดดก็ไม่ออกอีก <laughs> ได้บรรยากาศเลยใช่ไหมคะ ที่ร้านที่ มันไม่ไหนนะคะทุกคน แล้วตอนนี้น้ำปั่นที่เราสั่งก็มาเรียบร้อยแล้วอันนี้ของน้อง Buakaew คือ เขาเรียกอะไรนะอะโวคาโดปั่นแบบไม่ใส่นมนะคะใส่แค่น้ำตาลนะคะเรามาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนของน้องอันนี้คือสั่งคือเป็นนี่ใช่ไหม
ของหวาน
ของหวานของหวานขาดความหวานอย่าบอกนะว่าขาดหวานใจอีกคนนึงแล้ว <laughs> มีแฟนหรือเปล่า มีแฟนไหม
อืม อืม
จีบได้ไหม
ได้เอาเลย
ได้ อันนี้เขาบอกว่าจีบได้นะคะทุกคนใครโสดรีบๆเลยนะ เหมาะสำหรับ คนที่ลดน้ำหนัก
จะลดอีกเหรอ
<laughs> ยังอ้วนอยู่นะต้องลดอีกนิดนึงเนี่ย มาทานด้วยกันค่ะทุกคน อะโวคาโดปั่นนะคะ น้องแก้วจะแนะนำเนาะว่า น้องคนนี้ชื่อน้องแสงทิพย์นะคะ เป็นหลานของน้องแก้วแบบแท้ๆ แท้ทรูเลย อันนี้คือหลานแท้ทรูเลยนะคะ คือคุณตาเขาเป็นน้องชาย เป็นพี่ชายคุณพ่อน้องแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นน้ากับหลานนั่นเองนะคะ และตอนนี้เขาก็โสด และคุณแม่เขาก็โสดอีกด้วย โสดทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจ <laughs> มีคำนี้ด้วยเหรอ ไม่บอกไว้ก่อน เพราะว่าน้องเขาก็อาจจะได้มาออกคลิปกับน้องแก้วบ่อยๆ หรือว่าไปนู่นไปนี่กับน้องอยู่บ่อยครั้งนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าไม่บอกไว้ก่อนก็กลัวทุกคนจะไม่รู้และกลัวทุกคนจะถามนั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าถามว่าอยู่บ้านไหน
ยางหลง
น้องเขาอยู่ ให้น้องเขาตอบดีกว่าเนาะ น้องแก้วตอบเองทั้งหมดเลย ให้น้องเขาตอบ อยู่บ้านไหน
อยู่ยางหลง
ว่าแห้งๆ
ยางหลง
ยางหลง อยู่หมู่บ้านยางหลง นั่นก็คือหมู่บ้านของครูคำอี หรือว่าไกด์คำอีสาวสวยของเรานั่นเองนะคะ เกยออกคลิปสังมื้อนี้วะ อันนี้ครั้งแรก น้องแก้วพามาคือครั้งแรกกันทั้งหมด ไปเที่ยวหอหลวงก็ครั้งแรก แต่ว่าตี้นี่ได้เกยมาก่ะ
เกย
อ้าว ที่นี่
ตังปู้นเกี่ยว
ฮะ
ตังปู้น
อ๋อ ที่ร้านที่ตรงนี้ก็ไม่เคยมา อันนี้คือครั้งแรกทั้งหมด เดี๋ยวอีกหน่อยก็ชินมากับน้องแก้วนี่ เพราะว่าเรา คือตัวเราอะนะ เราเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม เวลามีอะไรที่น่าสนใจเราก็ต้องไปเนาะ เราก็ต้องไป เราก็ต้องไปถ่ายทำนู่นนี่นั่น ยังไงก็ต้องออกบ่อยๆ อยู่แล้ว ถ้ามากับน้องแก้วนะคะ อันนี้คือหลาน ถ้าสมมุติว่าหลายๆ คนจะถามว่าน้องหอมนวลไปไหนนะคะ วันนี้น้องแก้วก็ได้นัดน้องหอมนวลแล้ว แต่น้องหอมนวลเขาไม่ว่างนั่นเองนะคะ ก็เลยพาน้องแสงทิพย์มาแทนนะคะ รสชาติเป็นยังไง
หวาน
หืม
กินนะ
มันมีนม น้องแก้วกินไม่ได้
รสอะ
ฮะ
รสอะ
รสนม <laughs> เปล่า เปล่า นมมัน นมไม่ได้ กินนมไม่ได้ มันมีนม อันนี้มันมีนม แล้วก็เปิดทองอีกครั้งไง นมจืดนะ มันมีนมอะไรนะ กรุบกรุบกรอบกรอบ ของหวานที่มีไอศกรีมข้างบนหนึ่งอันนะคะ ส่วนของน้องแก้ว เป็นน้ำอะโวคาโดปั่นที่จะบอกยังไงอะ ที่ไม่หวานมาก เพราะว่าเราก็สั่งแบบไม่หวานมากนะคะ สั่งแบบพอดีพอดีเพื่อสุขภาพว่างั้น <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แต่วิวที่ร้านนี้ก็สวยนะคะทุกคน ให้ทุกคนได้ชมวิว แต่ดูแบบนี้หน้าน้องแก้วบานมาก นี่ วิวบรรยากาศสวยมาก เหมาะสำหรับเวลาเราไปเที่ยวแล้วเรามานั่งพักผ่อน ที่เนี่ยก็จะมีทั้งน้ำปั่นไอศกรีม แล้วก็จะมีกับข้าวด้วย สามารถมาแวะทานข้าวได้นะคะ ทานข้าวก็คือเป็นร้านอาหารตามสั่งนั่นแหละค่ะ มันก็มีทุกอย่างเนาะ อันนี้เราก็มาในเวียงนิดหน่อย แล้วเราก็แวะพาสาวของเรามาเลี้ยงไอศกรีมค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้เนี่ย ตรงข้างหลังเราเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูแบบเข้มๆหน่อย และที่ตรงนู้นก็จะเป็นสีขาวนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง นี่เราถ่ายรูปนี่สวยมาก สวยสุดๆเลยค่ะ ถ้าเนาะ ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูป หรือว่าเข้ามาในเวียง มาชมหอหลวงนู่นนี่นั่น หรือว่าจะมาทำธุระอะไรก็แล้วแต่ ไม่รู้ว่าจะไปทานข้าวที่ไหนก็สามารถมาร้านนี้ได้ เพราะร้านนี้กับข้าวก็อร่อย เพราะน้องแก้วเคยมาทานหลายครั้งแล้ว ในตอนที่ยังไม่กินเจเนาะ น้องแก้วก็มาหลายๆครั้ง แล้วก็วิวบรรยากาศที่นี่ก็ดี มันอะไรหลายๆอย่างมาบวกลบคูณหารกันแล้ว มันก็คือดีนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน และแล้วเราก็จะลาดอกไม้ที่สวยงาม ดอกไม้ที่สวยงาม เห็นแล้วแบบ <laughs> ทุกคนดูสิ ว่ามันสวยขนาดไหน คือน้องแก้วมาเห็นแบบนี้แล้วไม่อยากจากไปเลย เพราะว่ามันสวยมากๆ ทั้งสีชมพูแก่ แล้วก็นี่จะให้ทุกคนไปดูวิวบรรยากาศสีขาวนะคะ สีขาวนะคะ แหม นี่ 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 ดูสิ สวยขนาดนี้อ่ะ ใครอยากจะจากล่ะ ทุกคนดูสิ <sighs> แล้วก็วิวบรรยากาศมันก็ได้ด้วย อุ้ย มันบอกไม่ให้กลับนะคะ มันดึงเอาไว้ด้วย เพราะมันมีหนามเนาะ ดอกไม้สวยก็ต้องมีหนาม ผู้หญิงงาม ต้องมีอะไรคะ <laughs> ไปเลยค่ะ ดูสิ แค่ทางลงอ่ะ มันก็คือแบบฟูๆแบบนี้แล้วอ่ะ ทุกคนดูสิ ไม่อยากไปเลยอ่ะ อยากนั่งแล้วก็ถ่ายรูปทั้งวัน เพราะมันสวยจริงๆอ่ะ เอ้ย สวยแบบตะโกนอ่ะ สวยจริงๆอ่ะ แล้วเราก็ต้องมุดป่า มุดซุ้มดอกไม้นี้ออกไป ลาก่อนนะดอกไม้ที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปเช็คบิลแล้วก็กลับบ้านไปส่งน้องแสงทิพย์กลับบ้านนะคะ แล้วเราก็ไปปิดคลิปที่บ้าน และก่อนที่จะมาเช็คบิลเราก็จะมาเห็นเจ้าแมวเหมียวค่ะ เมียว โอ้ย หันหน้าหนีเลย ไปก่อนนี่ ฮะ มีเอาอันนั้นใจเลย นี่กำลังกินข้าวอยู่ค่ะทุกคน น่ารักเลยค่ะ แล้วเราก็จ่ายตังค์ที่ตรงนี้ เช็คบิลที่ตรงนี้นะคะ <coughs> แล้วก็กลับบ้านค่ะ ไปดูดอกไม้ อย่างสวยงามเลยนะคะ ไปไหนต่อ
ไปไหน
กลับบ้านค่ะ กลับบ้านค่ะ ไปดูว่าเรามากันยังไง แสงทิพย์เธอเอารถมาเหรอ
มาเป็น
เธอเอารถมาเหรอ
ขี่รถมาซื้อรถใหม่
เอารถมาได้ไหม เอารถใหม่มาใช่ไหม
ใช่เพิ่งซื้อรถใหม่เลย
โอ้ยรถใหม่หรูเลยนะ สวยเลยนะ แสงทิพย์
สวย เดี๋ยวจะขับให้ดู
ลองดู
เปิดประตูให้ได้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกำเดี๋ยวมีแจ้งเตือนได้ค่ะ มันไม่ใช่รถของเรา
เขาไม่ได้ใส่ไว้ถ้าใส่ไว้ประตูมันจะปิดอ่ะ
อันนี้คือรถของคนอื่นเขามาจอดไว้ที่ตรงนี้
นี่รถเราสวย
ไอเรานี่ ไอเรานี่คือนี้แต่หน้า <coughs> จะบอกว่าหน้าร้านนะคะเนี่ย หน้าร้านก็มีค่ะดอกไม้สองสีนี้พอดีเลยนะคะฝนก็เริ่มมาแล้วเราต้องกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ของเรานี่ แตกต่างจากของเขามากเหลือเกินนะคะทุกคน ไปเลยค่ะทุกคนบายบายดอกไม้ที่แสนสวยนะคะ ก่อนกลับน้องแก้วเห็นดอกไม้แล้วใช่ไหมเราเห็นดอกไม้แล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกสวยแล้วอยากได้อยากเด็ดไปครอบครองนะคะน้องมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังเอาผิดหรือถูกก็ฝากคอมเมนต์บอกน้องแก้วด้วยนะคะดอกไม้สวยเราควรเสียสละให้เขาอยู่กับต้นไม่ใช่เด็ดมาไว้ในแจกัน เพราะไว้ในแจกันมันสวยแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวเฉาแล้วก็มันก็ต้องพักภาคจากต้นของมันแต่ถ้าหากว่าเราเสียสละให้มันสวยอยู่บนต้นวันนี้มันก็ยังอยู่ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเรา อยากมาอีกมันก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นความคิดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าใครได้ฟังแล้วมีความคิดอะไรยังไงฝากบอกน้องๆแก้วด้วยนะคะไปค่ะกลับได้แล้ว <laughs> อะไรอาวอนอยู่นั่นเลย แต่มันก็สวยจริงนะทุกคนดูสิ สวยแบบ สวยแบบละมุนแบบไม่อยากจากจริงๆความสวยแบบนี้เราอะนะมีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บไปที่บ้านเราจะได้แบบถ่ายรูปแบบนู่นนี่นั่นมันก็คล้ายๆเหมือนว่าความสวยเราก็อยากจะเอาไปไว้ในใจกันเพื่อที่จะเอาไปครอบครองประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าหากว่าเรารักมันจริงเราอันนี้มันจริงเราควรให้มันอยู่กับต้นอยู่กับที่ของมัน ประมาณนั้นนะคะไปค่ะ และตอนนี้ผมน้องแก้วก็ยุ่งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาส่งน้องเขาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าถามว่าบ้านน้องเขาอยู่ไหน อันนี้คือวัด วัดของหมู่บ้าน ยางหลงอันนี้คือวัดนี่คือประตูวัดนะ อันนี้บ้านน้องเขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะบ้านน้องแสงทิพย์ค่ะขออำลาน้องแสงทิพย์ไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปใหม่กับน้องแสงทิพย์นะคะก็มาส่งน้องเขาแล้วเนาะบ๊ายบายค่ะ แล้วตอนนี้น้องแก้วก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้คำนี้ว่า <laughs> หนาวค่ะ ดูมือแดงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าหนาวนะคะ ก็ น้องบัวแก้วก็จะมาขอลาพี่ๆ FC ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากไปชมคลิปใหม่ว่าน้องบัวแก้ว รอลุ้นกันว่าน้องบัวแก้วจะไปถ่ายทำคลิปอะไร และจะนำเสนอคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ ႁဝ်းဝႆႉၺႃးၵၼ်ၼႂ်းၶလိပ်ႉမႂ်ႇထႅင်ႈၶႃႈ။ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းဝႆႉၵႃႈဢီႈၶႃႈ။ บ๊ายบายค่ะ။